ตอนนี้อยู่ร้านใช้หนาทาวนะจ๊ะคนเยอะมอกเยอะมากชิสอะไรกันดัีนี่ดูข้างล่างตอนนี้คนเยอะ เิดชั้นสองลุงนี่ให้ดูพี่ดินเพ,พี่พรพี่พรก,กับลุงนะจ๊ะพี่พรกับลุงนะจ๊ะเดะดอันนี้คู่เรานะจ๊ะอันนี้คู่เรานะจ๊ะชั้นสองชั้นสองมันสัตว์บีบเยอะสุดเบียด Oh. Nou. Oké, een nieuwe camera of zo. Ja, Dit is al de eerste keer. Nee, Hij. Hé. Zijn jullie Twee keer was Twee keer normale het. Normaal gesproken. Normaal ja. นี่ปานิพนธ์คาพมายประเอีกวีวเต้าหูเกี๊ยวอ่ะอันี้ม่ำเสมอที่สดนพี่เชื่อไหร์่จานี

<laughs> ja, beter, beter. Zo, maar dit is dit Wat kan zo? Wat dan een grote nemen? Hij is al groot. Die is even.

ยังไม่เกล้นโ่หรอไม่ก yeah, ินผักล yeah, ้วนัผักม็กติมชอบกินผักไหมมิคุณตอหลบโซ่แม็กซิมกินผักไหมคุณเต๋อเต๋อย้ายคุณเต๋อเดียเาดูจมทคุณเต๋อสักที่ไหนเนี่ยอ ik rest wel groenten, maar niet heel veel hoeft niet heel veel te zijn al bij